อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูเอ่อ DLC ของ Five Nights at Freddy นะครับ Security Breach นะ อ่ะนะครับ ซึ่งมันเขาปล่อยภาพมาแล้วนะครับ ใช่ไหมผมก็ไม่เข้าใจครับ มันเป็น fan art ใช่ไหมอ่ะ ใครรู้บอกผมทีครับ อ่ะ ก็นั่นแหละ ถึงจะผู้ติดตามน้อย แต่ก็ ก็เอาเถอะ ซึ่งเป็นภาพ DLC ที่ห้างเวสเตอร์แพ็คพังแล้วครับ แล้วเราก็จะเห็นกล้องวงจรเป็นเกรโกรี่ แล้วก็เด็กหญิงอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตรงทางเข้าเลยใช่ไหมเอ่อตรงห้างเวสเตอร์แพ็คที่มีรูปปั้นสีทองเฟรดดี้นะครับ แล้วก็มีชิก้าด้วยนะครับ ชิก้าก็อยู่ตรงนะเห็นไหมครับ ตรงอะไรวงโกวงกลมสีแดงๆนั่นแหละ อ่ะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ มีชิก้าอยู่ในภาพนี้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีกมากมายในภาพนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดใหม่นะครับ บ๊ายบาย